สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผม นะครับ ได้เตรียมเนาะขี้เถ้านะครับขี้เถ้าถ่านเนาะนะครับ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็ประมาณปีกว่าๆแล้วล่ะนะครับกับ นะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ นะครับปุ๋ยนะครับขี้ไก่อัดเม็ดเนาะนะครับเพื่อมาใส่อ้อยนะครับอายุตอนนี้ก็ นะครับ หกเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ผมจะเล่าเฉพาะในส่วนของขี้เถ้าถ่านเนาะว่าเขามีประโยชน์ยังไงเนาะ นะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมหัวนิดนึงเนาะสมัยพ่อแม่เราเนาะสมัยโบราณก็ว่าก็ว่าได้เนาะก็คือ สังเกตไหมครับ ถ้าบ้านใครเนาะ ปลูกมะขามเปรี้ยวไว้เนาะทีนี้อยากทานมะขามหวานนะครับท่านผู้ชมอยากให้มันมีรสหวานเนี่ยก็คือ ผู้เฒ่าสมัยก่อนนะครับคนแก่คนเฒ่านะครับ ก็เอานะครับเอาขี้เถ้าถ่านนะครับโดยเฉพาะถ่านที่ได้จาก ต้นลูกฟ้าเนาะนะครับ มาผสมคลุกเคล้ากับ นะครับ มะขามนะครับมะขามสุกเนาะสุกแก่ทีนี้เราปอกเปลือกแกะเม็ดเขาออกเนาะ นะครับมาหมักร่วมกันนะครับพอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งเนาะ นะครับมะขามที่ที่รสเปรี้ยวนะครับก็จะได้รสหวาน นะครับเช่นกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ นะครับได้เอาสิ่งที่ นะครับเหลือใช้จากการเผาถ่านนี่แหละนะครับมาใช้เนาะเพื่อบำรุง หรือว่าเป็นการกระตุ้นอ้อยให้ นะครับเพื่อให้เขาเพิ่มรสหวานขึ้นอีกเนาะนะครับ ครับท่านผู้ชมขี้เถ้าถ่านนะครับ ก็มีสองส่วนนะผู้ชมก็คือลักษณะถ่านเนาะ นะครับเป็นถ่านส่วนหนึ่ง ถ่านที่เขา ขนาดเล็กท่านผู้ชมเนาะที่เขา นะครับค่อนข้างละเอียดเนาะอีกส่วนนึงก็คือเป็นขี้เถ้านะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ผมก็นำมาใส่อย่างนี้ท่านผู้ชมเนาะ ผมใส่ร่วมกับปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ฮะ ทีนี้ผมจะเล่าว่าขี้เถ้าถ่านมีธาตุอาหารอะไรมั่งเนาะ นะครับอย่างแรกนะท่านผู้ชมก็คือโพแทสเซียมแน่นอนนะครับโพแทสเซียมก็คือ นะครับช่วยนะครับ ส่งเสริมนะครับการเข้าสี ของพวกไม้ผลนะครับสร้างความหวานเนาะนะครับทำให้ พวกไม้ผลผลไม้นะครับมีความหวานเนาะนะครับ อันนี้ก็คือนะครับข้อดีของของโพแทสเซียมเนาะที่ ที่มีอยู่ในขี้เถ้าถ่านเนาะแล้วก็อีกส่วนก็คือแคลเซียมนะท่านผู้ชมเนาะ แคลเซียมก็ ทำให้พืชนะครับ แข็งแรงเนาะนะครับ นะครับต้านทานต่อโรคนะครับ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ในขี้เถ้าถ่านนะครับเขายัง ช่วยป้องกันและยับยั้งพวก นะครับพวกเชื้อโรคทางดินได้ดีด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่า นะครับในสภาพของขี้เถ้าถ่านเนี่ยนะครับเขา เขาค่อนข้างเป็นด่างนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ พอดีเราก็เอามาปรับสภาพกับดินที่ที่เราปลูกนี่แหละนะครับบางบางบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าดินของเราเป็นกรดหรือไม่นะครับถ้าเรามาปรับร่วมกันเนี่ย มันก็น่าจะส่งเสริมให้ดิน นะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับก็ ก็จะอยู่ในค่าที่ ที่ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีเนาะนะครับอันนี้ก็คือ ประโยชน์จากขี้เถ้าถ่านเนาะนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะนะครับ ครับ หลังใส่เสร็จนะครับก็จะรดน้ำเนาะนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ครับผู้ชมครับ ผมปลูก ผมปลูกอ้อยแบบ แบบปลอดภัยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า นะครับผมไม่ได้ใช้พวก พวก ปุ๋ยเคมีสารเคมีนะนะครับผมจะใช้วิธีธรรมชาตินี่แหละนะครับที่เรา พอมีความรู้อยู่มั่งเนาะเอามาปรับใช้นะครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วย ครับ ปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ นะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี่ท่านผู้ชมเนาะ แน่นอนแหละมันก็มีธาตุ นะครับธาตุหลักครบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะครับ โพแทสเซียมกับแมกนีเอ่อโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็เสริมในส่วนของปุ๋ยหมัก มูลวัวเข้าไปอีกเนาะนะครับเพื่อให้ไนโตรเจนให้ไนโตรเจนเขาเนาะนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเนาะตอนนี้นะครับผมใส่ ขี้เถ้าถ่านไปหมดทุกกอแล้วเนาะ นะครับผมจะใส่อ้อยอ้อยช่วง ครั้งที่สี่นะท่านผู้ชมเนี่ยครั้งที่สี่นะครับเพราะว่าเป็นอ้อยที่ กำลังย่างเข้าสู่การสะสมน้ำตาลนะครับเป็นหลักเนาะ นะครับอ้อยอายุนะครับ หกเดือนนะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานให้เขาโดยวิธีธรรมชาติเนี่ยท่านผู้ชมเนาะจากขี้เถ้าถ่านนี่แหละนะครับ ครับ อาจจะมีเสียงหอบนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่าไปนะครับไปขนขี้เถ้าถ่านมานะครับค่อนข้างไกลนะครับ ครับวันนี้ก็นำ เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆเนาะจาก สวนของเราเนี่ยแหละครับผมนะครับของ นายเกษตรกรหลังเลิกงานเนี่ยครับมา เล่าผ่านคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมเนาะได้ดูแล้วก็พิจารณาเนาะว่าสิ่งที่ผมเนี่ย ทำอยู่ขณะนี้เนี่ยมัน มันน่าจะโอเคไหมมันน่าจะใช่ไหมนะครับก็ก็ถือว่าให้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะท่านผู้ชมเนาะอย่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะว่าเราใส่ลงไปเนี่ย นะครับ พืชอาจจะไม่รับเต็มที่แต่ว่าสภาพดินของเราเนี่ยครับโดยรวมเนาะนะครับต่อไปนะครับมันก็น่าจะดีขึ้นเนาะ นะครับก็อยากให้คิดแบบนี้เนาะ นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปจนจบเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ